หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 พระนางมารีย์ พระมารดาพระศาสนจักร เรื่อง สมโภชพระนางมารีย์ พระชนนีพระเจ้า วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัฒนันท์ จิตอำไพ
แม่ รักลูกยิ่งสิ่งใด ลูกวอนขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา ชีวิตแม่พลีได้ทุกเวลา ใครเล่านารักเราเท่าแม่รักเอ่ย
โอ้แม่ มารียอดสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเหล่าพวกลูกที่อ่อนแอ แม้มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอ้พระแม่คอยช่วยเรา โอ้แม่มารีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเทิดทานพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนางในวันนี้เอ่ย แม่ขอให้ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู้มัน อย่าหนี จงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกันบาปมันจะพ่ายแพ้เอ่ย โอ้แม่มารียอดสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเหล่าพวกลูกที่อ่อนแอ แม้มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอ้พระแม่คอยช่วยเรา โอ้แม่มารีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเทิดเทินพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนางในวันนี้เอ่ย แม่ขอให้ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู้มัน อย่าหนี จงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกันบาปมันจะพ่ายแพ้เอ่ย อย่าหนี จงสู้สุดชีวัน แม่เป็นประกันบาปมันจะพ่ายแพ้เอ่ย
สมโภชพระนางมารีย์พระชนนีพระเจ้า พระศาสนจักรทำการสมโภชพระนางมารีย์พระชนนีพระเป็นเจ้าในวันที่1 มกราคม เริ่มต้นปีใหม่ เพื่อเตือนเราให้คิดถึงความจริงอันเป็นพื้นฐานความเชื่อของคริสตชนคาทอลิก พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ ให้มาบังเกิด กับหญิงผู้หนึ่ง คือพระนางมารี พระเจ้าทรงเลือกพระนางมารีเป็นพระมารดา ของพระเมสสยา พระผู้ไถ่ หรือองค์พระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ ให้มารับ ธรรมชาติมนุษย์ โดยพระนางมารี พระคริสตเจ้า จึงทรงเป็นพระเจ้าแท้ และมนุษย์แท้ การเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ของพระคริสตเจ้าหรือองค์พระเยซูเจ้า ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและคำสัญญา ทั้งปวงของพระเจ้า การดูแลเอาใจใส่และพระพรต่างๆที่พระองค์ทรงสัญญา จะประทานแก่มนุษย์ มาหลายศตวรรษ ให้กลายเป็นความจริง ผ่านการตอบรับ ด้วยความสุภาพนอบน้อม ซื่อสัตย์และถ่อมตน ด้วยการยอมรับเป็นมารดาของพระนางมารีนี้เอง นักบุญลูกาได้บันทึกว่า นางเอลิซาเบธ ยอมรับพระนางมารีเป็นพระมารดาของพระเจ้า ในเหตุการณ์การเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธที่บ้านของนาง ด้วยการที่พระนางมารี ในเหตุการณ์นั้น เมื่อนางเอลิซาเบธ ได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธ ได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า ทำไมหนอ พระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า ในจดหมายถึงชาวกาลาเทีย นักบุญเปาโลสอนว่า พระเจ้าทรงส่งพระบุตร ของพระองค์ให้มาบังเกิด จากหญิงผู้หนึ่ง เกิดมา อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อทรงไถ่กู้ ผู้ที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพราะฉะนั้น พระศาสนจักร จึงประกาศยืนยันความเชื่อว่า พระนางมารีเป็นพระมารดาของพระเจ้า และจากสื่อนะครับที่นักเรียนได้รับฟังนะครับครูพูดไปในข้างต้น ก็สรุปใจความได้ว่า พระนางมารีเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ให้เป็นมารดาของพระเจ้า คือเป็นแม่ขององค์พระเยซูเจ้าซึ่งพระเยซูเจ้าก็เป็นพระเจ้า บุคคลหนึ่ง ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสั่งสอนให้มนุษย์กลับใจ และไถ่บาปให้กับมนุษย์ และในเนื้อหาที่ได้เรียนกันไปนะครับ จะเห็นว่า สิ่งที่พระเจ้าจะกระทำนั้นจะไม่สำเร็จ ถ้า ไม่มีบุคคล ที่อยู่ในสิ่งที่พระเจ้าทรงได้เตรียม ด้วยการวางแผนของพระองค์ นั่นคือพระนางมารี ถ้าพระนางปฏิเสธ ด้วยความที่พระนางไม่เข้าใจ ด้วยความเป็นมนุษย์ ว่าอยู่ๆแล้ว พระนาง ยังไม่ได้สมรส ยังไม่ได้อยู่กันแบบสามีภรรยา ตามวิสัยของมนุษย์นะครับ พระนางจะทรงตั้งครรภ์ มีบุตรหรือมีลูกได้อย่างไร แต่ด้วยความเชื่อ ความนอบน้อม ความสุภาพของพระนาง เมื่อเทวดากาเบรียล ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มาแจ้งข่าว พระนางก็แค่ ถามออกไปนะครับ ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร แต่เมื่อ ทูตสวรรค์ หรือเทวดากาเบรียลได้ตอบ ให้พระนางได้หายข้องใจ คำตอบนั้นก็คือว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้า จะทรงกระทำไม่ได้ พระนางก็น้อมรับ ด้วยความซื่อ ด้วยความสุภาพของพระนางว่าถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ขอให้เป็นไปตามวาจา ที่ท่านพูดเถิด นั่นคือคำตอบรับที่พระนางทรงมี และนั่นก็เป็นจุด เริ่มต้น ที่ทำให้พระนางเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้า พระศาสนาจักร จึงให้เกียรติกับพระนางมารี คำว่าสมโภชก็คือการเฉลิมฉลองนะครับ จึงได้มีการเฉลิมฉลองพระนางมารีพระชนนีพระเจ้า ในวันที่1 มกราคมนั่นเองนะครับ และสำหรับในการเรียนครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ครูก็ขอมอบหมายนะครับ ให้นักเรียนทำใบงานนะครับ โดยที่เดี๋ยวครูจะทำการโพสต์งานลงไป สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนครับ